เราผู้เฒ่าเดินทางมาถึงจังหวัดลพบุรีนะครับ ก็มาเช็คอินกับนี่ครับ อนุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครับ
ศาลากลางจังหวัดนะครับ ครับบริเวณที่ให้บูชาเครื่องสักการะบูชา มีหลากหลายเลย
จับดาบนะ
ด้านหน้าก็คือศาลากลางจังหวัดลพบุรี
ทำการคารวะอนุสาวรีย์ของพระองค์ท่านแล้วก็จะเดินทางต่อไปนะครับ
แม่น้ำป่าสัก ตรงเข้าไปที่ใจกลางเมืองลพบุรีครับ ข้างหน้าก็เป็นวงเวียนอีกแห่งหนึ่ง ถูกปรับปรุงใหม่แล้วครับ เป็นวงเวียนขนาดใหญ่ ออกตรงไปเลย ประติมากรรมเสาไฟฟ้าก็คือจำลองพระรักษ์พระราม
พระรามอย่างเดียว
พระรามอย่างเดียวนะอ๋อ องค์เดียวกันหันหลังให้กัน ถึงแล้วตรงข้างหน้าศาลพระการ เป็นที่อยู่อาศัยของฝูงลิงจำนวนมากนะครับ เรียกว่าศาลพระการ นี่ครับศาลพระการ
โอ้ลิง ลิงไม่กัด
ลิงเต็มเลยครับท่านผู้ชม
ลิงไม่กัดคนนะ
นี่นี่นี่
ลิงเกาะเต็ม
เราจะเดินทางไปเลยครับ นู่นครับ ลิงเต็ม
เราเป็นทาสลิงแล้วเนี่ย
โอ้ ลิงเยอะจริงๆ ตลาดลพบุรี แออัดมากครับท่านผู้ชม ถนนวันเว จะออกจากตัวเมืองลพบุรีนะครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดต่อไปครับ โอ้ สิงห์บุรีชัยนาท